สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันนะครับ นี่คือ 4 สิ่งที่เลสเตอร์นั้นต้องทำหากอยากคว้าแชมป์ Premier League ในฤดูกาลหน้า ประเด็นที่ 1 ครับเซ็นสัญญากับนักเตะตำแหน่งปีกขวาอีกหนึ่งราย แล้วก็นักเตะในอุดมคติที่เขาเนี่ยอยากได้ นั่นก็คือนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายเหมือนริยามาเรส ตั้งแต่มาเรสย้ายออกไป ทีมจิ้งจอกได้เซ็นกับนักเตะในตำแหน่งปีกขวา เข้ามาแล้วทั้งหมด 3 รายด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือราชิดเกโซซึ่งเป็นนักเตะชาวแอลจีเรียที่ถนัดเท้าซ้ายเหมือนกับมาเรสเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็คว้าตัวมาร่วมทีมด้วยความหวังสูง ที่อยากจะให้เจริญรอยตามริยาดมาเรส แต่ไม่เป็นไปตามอย่างที่คาดหวังเอาไว้ รายต่อมาคืออาเยโซเปเรส ได้พิสูจน์คุณภาพของเขาเวทีใน Premier League มาแล้ว แต่ชัดเจนนะครับว่าตำแหน่งที่เขาเล่นได้ดีที่สุด ไม่ใช่ตำแหน่งปีกขวา แต่เป็นตำแหน่งกึ่งมิดฟิลด์ที่ต้องหุบไปเล่นในด้านในมากกว่า และคนสุดท้ายคือเซนกิกที่ยืมมาจากโรม่าพร้อมออปชั่นในการซื้อขาด ในช่วงแรกเนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยความน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจไม่น้อย จนแฟนบอลจิ้งจอกสยามตื่นเต้นกันมาก แต่ฟอร์มนั่งหลังนะครับเขาค่อยๆจางหายไปในกลีบเมฆจนเลสเตอร์นั้นเนี่ยเลือกที่จะไม่ใช้ออปชั่นในการดึงตัวมาร่วมทีมแบบถาวร แล้วก็ส่งตัวกลับให้โรม่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับเลสเตอร์เองพร้อมล่านักเตะในตำแหน่งปีกนี้อีกครั้งหนึ่ง เป้าหมายยังคงเหมือนเดิมคือ ขอนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายที่สามารถตัดเข้ามาข้างในจากด้านข้างแล้วมายิงประตูได้ และก็ต้องสามารถเล่นในพื้นที่แคบๆได้ดี มีความเร็วเข้ากับเทคนิคโรเจอร์ได้ดี ความสามารถในการผลิตสกอร์ แล้วก็จำนวนครั้งแอสซิสต์ก็สำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน ถ้าได้มาแบบยืมตัวนะครับ แล้วก็สามารถใช้ออปชั่นในการซื้อขาดได้ภายหลัง ก็น่าจะยิ่งดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะไม่ต้องควักทุนเยอะ ซัมเมอร์นี้พวกเขาทุ่มงบประมาณในการซื้อนักเตะ รวมแล้วทั้งหมด 40 ล้านปอนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาจึงอยากประหยัดให้ได้มากที่สุดนะครับ เนื่องจากซัมเมอร์นี้นี่ยังไม่มีรายงานจากการขายนักเตะเข้ามาเลย ตามคุณสมบัติทั้งหมดนี้ที่กล่าวมาข้างต้นสำหรับนักเตะในตำแหน่งปีกที่พวกเขาต้องการ ซึ่งตอนนี้นักเตะที่น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุดก็คือมาติอุส เปเรราของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ซึ่งมีรายงานว่าเดอะบิ๊กกี้เองนะครับก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกไปแบบยืมตัว หากไม่มีสโมสรใดเนี่ยที่จะต่อสู้ค่าตัว 25 ล้านปอนด์ตามที่พวกเขาเรียกร้องได้ ประเด็นที่ 2 ครับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ ถ้าพวกเขาจะเซ็นสัญญากับนักเตะคนที่ 5 ในซัมเมอร์นี้ ควรเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแน่นอนพวกเขามีอีแวนฟูฟูน่าและก็โซยุนคู แต่ก็มีน้อยครั้งนะครับที่ทั้ง 3 คนนี้เนี่ยจะมีความฟิตและก็สามารถลงสนามพร้อมกันได้ให้กับทัพจิ้งจอก เพราะฉะนั้นเนี่ยการเซ็นนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเข้ามาอีกคน คงเป็นเรื่องสมเหตุสมผลมากที่สุด แต่แน่นอนครับว่าพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องทุ่มงบก้อนโตเพื่อนักเตะคนใหม่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพราะเป้าหมายไม่ใช่เข้ามาเพื่อเป็นผู้เล่นตัวจริง แต่เข้ามาเพื่อเป็นอะไหล่สำรอง เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องซื้อแพง ความเป็นจริงในทีมมีหลายคนนะครับที่สามารถเล่นแทนกันได้ในตำแหน่งนี้ แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่านั่นไม่ใช่ตำแหน่งที่พวกเขาสามารถทำผลงานได้ดีที่สุด ประเด็นที่ 3 ครับ เมื่อจัดการกับดีลซื้อนักเตะใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ การรั้งนักเตะที่เป็น key man ของทีมก็สำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน เผลอๆนะครับสำคัญกว่าด้วย ในซัมเมอร์นี้นะครับอาจจะเป็นซัมเมอร์แรกที่เลสเตอร์นั้นพยายามที่จะไม่ปล่อยนักเตะ key man คนใดๆออกจากทีมไป และพวกเขาสามารถรั้งยูริ เตลมองให้อยู่กับทีมต่อไปได้ และเราก็จะมีผลดีมากๆต่อสโมสร สโมสรมีการเปิดเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปของยูริ เตลมอง ตั้งแต่ก่อนทำศึกยูโรที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ และก็มีวางแผนต่อไปนะครับว่าจะมีการจัดการเรื่องนี้ให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยทันที ที่ยูริ เตลมองนี่กลับมาจากการพักร้อน เขายังมีสัญญากับจิ้งจอกสยามอีก 2 ปี ถ้าขายเขาไปในตอนนี้แน่นอนว่าเลสเตอร์นั้นจะได้เงินก้อนโต แต่พวกเขาหวังว่าอยากจะต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับกับนักเตะรายนี้ออกไปมากกว่า โดยที่ผ่านมาเขาตกเป็นข่าวอย่างหนักกับ liverpool นะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยมีรายงานออกมาว่าทีมดังจากเมอร์ซีไซด์เนี่ยยังไม่มีปัญญาในการซื้อนักเตะเบลเยียมรายนี้ไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ เพราะเงินไม่ถึง ประเด็นที่ 4 ครับ ขายนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกไป แน่นอนครับว่าพวกเขาอยากเก็บยูริ เตลมองอยู่กับทีมต่อไป แต่ก็ต้องมีผู้เล่นอีกหลายคนนะครับที่พวกเขาต้องการบอกลา เพราะอย่างที่โรเจอร์พูดมาตลอดที่ผ่านมาว่า เขาไม่ต้องการจำนวนเยอะ แต่เขาต้องการคุณภาพ การมีนักเตะในทีมมากจนเกินไปทำให้เขาดูแลไม่ได้ไม่ทั่วถึง และนักเตะเองนะครับก็จะไม่มีความสุขถ้าไม่ได้โอกาสในการลงสนาม เพราะฉะนั้นนะครับทีมของเลสเตอร์ในยุคของโรเจอร์นี้มีประมาณนักเตะ 25 คนก็พอแล้ว โดยแบ่งเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตู 3 คน ผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ 22 คน ซึ่งตอนนี้นะครับเลสเตอร์มีการเซ็นนักเตะคนใหม่เข้ามาแล้วทั้งหมด 3 คนนะครับ นั่นก็คือ Patson Daka บูบาการิ ซูมาเร่ แล้วก็ไรอันเบอร์ทาน แล้วก็ยังมีนักเตะที่กลับมาจากการปล่อยยืมตัวอีก 2 คน นั่นก็คือเคียเนส ดิเบลิฮอนนะครับ แล้วก็กามาซูวา ที่ต้องการมีพื้นที่ในทีมอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาจึงจำเป็นต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมไปหลายคนอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะถ้าพวกเขามีแผนที่จะเซ็นนักเตะใหม่เข้ามาอีกคน เดนิส ปรานะครับน่าจะย้ายออกไปเพื่อหาโอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้น แล้วก็คนใดคนหนึ่งระหว่างปาปี้เมนดี้แล้วก็แฮมซ่าซูฮูรีเนี่ยอาจจะสามารถย้ายออกไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน อามาตี้ก็มีความเสี่ยงสูงนะครับว่าจะถูกปล่อยตัวออกไป ส่วนในรายของเจมส์ เมดิสันนะครับเป็นอีกเป้าหมายของอาร์เซนอลแต่จุดยืนของเลสเตอร์นั้นชัดเจน คือจะปล่อยเมดิสันออกไป ก็ต่อเมื่อได้ค่าตัวในระดับที่ใกล้เคียงกับแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นก็คือ 70-80 ล้านปอนด์เท่านั้นครับ สำหรับข่าวต่อมา เลสเตอร์ขอสภาเมืองไฟเขียวนะครับในการขยายสนาม 40,000 ที่นั่ง สโมสรเลสเตอร์ซิตี้เปิดเผยแผนงานนะครับในการขยายความจุ King Power Stadium ให้เป็น 40,000 ที่นั่งตอบรับความต้องการเข้าชมเกมในอนาคตที่จะมีมากขึ้น เว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับมีการระบุแนวทางในการปรับปรุงสนามอย่างเต็มรูปแบบจะถูกนำเสนอสู่สาธารณะในเดือนสิงหาคมนี้ส่วนแผนคร่าวๆนะครับนั่นก็คือเพิ่มความจุ 8,000 ที่นั่งนะครับเข้าไปในอัฒจันทร์ฝั่งตะวันออกทั้งนี้การเก็บข้อมูลรวมถึงฟังความคิดเห็นจากชุมชนแวดล้อมที่จะมีขึ้นตลอดหน้าร้อนนี้จนถึงต้นฤดูใบไม้ร่วง นอกจากการเพิ่มความจุในสนามแล้วในการปรับปรุงครั้งนี้ยังมีโรงแรมที่พักจำนวน 220 ห้องรวมถึงจะสร้างสถานที่จัดงานอเนกประสงค์เพื่อสร้างความบันเทิงเช่นคอนเสิร์ตการแสดงในร่มเป็นต้นครับ ในบริเวณพื้นที่รอบสนามฟุตบอลด้วยแผนงานครั้งนี้นะครับจะมีร้านค้าจำหน่ายสินค้าที่ระลึกแห่งใหม่จุดสันทนาการสำหรับพื้นที่เช่าขายของและก็อาคารจอดรถอำนวยความสะดวกเพิ่มนับเป็นความเจริญก้าวหน้าของสโมสรอย่างต่อเนื่อง เพราะเดือนธันวาคมปีก่อนนะครับสโมสรเพิ่งเปิดศูนย์ฝึกแห่งใหม่มูลค่า100ล้านปอนด์นะครับที่รวมแข้งซีเนียร์เยาวชนที่ใช้ training center เดียวกันเพื่อสร้างแรงบันดาลใจครับ สำหรับข่าวต่อมา เลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดตัวชุดเยือนฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ เผยโฉมชุดการแข่งขันทีมเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับฤดูกาลใหม่ที่ใกล้จะเปิดนี้จาก Adidas ในแบบของ Miss Design ก่อนที่จะมีการเปิดจำหน่ายให้กับแฟนบอลที่ Foxes Fan Store นะครับที่สนาม King Power Stadium แล้วก็ทางออนไลน์นะครับวันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคมนี้เป็นวันแรกตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะครับตามเวลาอังกฤษซึ่งจะเปิดตัวครั้งแรกในเกมของเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยโรเจอร์นะครับได้นำทัพจิ้งจอกสยามนะครับบุกเยือนทีมวีคอมวอนเดอเรสในเกมอุ่นเครื่องนัดที่2นะครับของพรีซีซั่น และก็ในช่วงต้นฤดูร้อนที่ผ่านมานะครับได้มีการทำการถ่ายภาพชุดเยือนของฤดูกาลใหม่นะครับซึ่งเป็นการร่วมงานกับนักเตะทั้งทีมทั้งชายและก็หญิงของสโมสรนะครับตัวแทนจากชุมชนรวมถึงแฟนๆซึ่งเป็นการสะท้อนจุดยืนและก็แนวคิดของ This is Leicester City หรือนี่คือเลสเตอร์ ที่แสดงถึงการเชื่อมโยงถึงความแตกต่างของกันและกันผ่านสายสัมพันธ์ของฟุตบอลความรักและความสามัคคีของครอบครัวเลสเตอร์ซิตี้ทั่วโลกชุดเยือนจากแบรนด์ Adidas นะครับสีมิ้นท์เนี่ยถูกออกแบบให้เป็นเสื้อทรงคอวี มีการแต่งแต้มรายละเอียดนะครับด้วยลายตารางหมากรุกที่ดูสะดุดตาเข้าคู่กับกางเกงขาสั้นนะครับสีน้ำเงินเข้มกับถุงเท้าสีมิ้นท์ เนื้อผ้าทำจากวัสดุรีไซเคิลแล้วก็ยังระบายความชื้นได้ดีนะครับด้วยเทคโนโลยี Aeroready ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Adidas ซึ่งช่วยให้รู้สึกสบายเวลาสวมใส่ทั้งในและก็นอกสนาม แฟนบอลจิ้งจอกสยามนะครับสามารถสั่งซื้อชุดแข่งของเลสเตอร์ทีมเยือนได้ที่เว็บไซต์ lcfc นะครับ .com/shop นะครับหรือสามารถซื้อสินค้าได้ที่ Foxet Fan Store ที่สนาม King Power Stadium ในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ